สวัสดีครับ ผมเรชสิทธิ์จากบริษัท โค้ดโมบาย นะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมก็เดี๋ยวจะมาพาลงนะครับ ติดตั้งเจ้าตัว Go Compiler นะครับ เบื้องต้นก่อนก็มาที่เว็บไซต์นะครับ golang dot org ครับง่ายๆนะครับ วิธีการมาก็ Google นั่นแหละนะครับ ก็อาจจะพิมพ์คำว่านะครับ พิมพ์ตรงนี้เลยนะครับ ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ Golang นะครับ ก็กดลิงก์นี้เลยนะครับ เจ้าตัวลิงก์นี้เนี่ยมันจะกระโดดจ้ำมาที่ ดี แอล ก็คือหน้าดาวน์โหลดนั่นเองนะครับ ซึ่งในกรณีเนี่ยนะครับ เจ้าตัวภาษา Go เนี่ยนะครับ ก็จะมี compiler ที่สามารถติดตั้งได้ทั้งบนเครื่อง Windows เครื่อง Mac แล้วก็ Linux นะครับ อย่างงานผมเนี่ยนะครับ จะต้องติดตั้งอยู่บนเขาเรียกว่า CentOS ซึ่งจะเป็น Linux นะครับ เอาละในคลิปนี้นะครับ ผมจะเขาเรียกว่าพาติดตั้งบนเครื่อง Windows เป็นหลัก เพราะว่าบน Mac เนี่ยสามารถติดตั้งกันเป็นอยู่แล้วนะครับ แล้วเครื่อง Mac เนี่ยก็ติดตั้งง่ายสุดๆแล้วนะครับ ก็คือ กดตรงนี้นะครับ ให้มันทำการดาวน์โหลด พอดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บ มันก็จะได้ไฟล์ประมาณนี้นะครับ ก็คลิก next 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 ไปเรื่อย วิธีการเช็คว่าเราลงสำเร็จหรือเปล่า ก็ทำการกดมาที่ Spotlight คือตรงนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ Terminal ครับ จากนั้นนะครับ ให้ทำการพิมพ์คำว่า go เว้นวรรคครับ แล้วก็ version ถ้าพิมพ์และมันขึ้นมาเป็นคำว่า go version นะครับ แล้วก็ขึ้นเวอร์ชันประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมก็จะเป็น หนึ่งจุดสิบสี่จุดสี่ นะครับ ซึ่งก็อาจจะไม่ใช่ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ก็เมื่อเทียบกับตรงนี้ก็เห็นว่าล่าสุดก็จะเป็น หนึ่งจุดสิบสี่จุดหก นะครับ แต่ก็ไม่น่ามีปัญหามาก ก็ในกรณีนะครับ นี่คือวิธีการทดสอบ ก็ถ้าเกิดได้แบบนี้นะครับ แปลว่าได้ละนะครับ กรณีเครื่อง Windows นะครับ ผมจะใช้วิธีการรีโมทเข้าไปที่เครื่อง Windows อีกเครื่องหนึ่งนะครับ ในการผ่านโปรแกรม TeamViewer ตอนนี้ผมอยู่ที่เครื่อง Windows นะครับ แล้วก็ผมจะทำการจำลองการติดตั้งคล้ายๆกันนะครับ โดยที่นะครับ ผมก็จะมาที่นะครับหน้าหน้าแรกก่อนก็คือ golang dot org นะครับ จากนั้นผมก็กดปุ่มดาวน์โหลดครับ ก็เลือกตัวที่เป็น Windows เมื่อคุณกดปุ๊บนะครับ เดี๋ยวมันจะทำการเด้งนะครับ เป็นลักษณะเหมือนกับให้เราทำการติดตั้งขึ้นมานะครับ ผมก็จะลองกดดูเลยแล้วกัน ซึ่งจริงเนี่ยผมมีการดาวน์โหลดไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับ ดาวน์โหลดใหม่ได้ คราวนี้เนี่ยการติดตั้งของฝั่ง Windows นะครับ ก็รู้สึกว่าระบบปฏิบัติการนะครับ ขั้นต่ำรู้สึกว่าตรงเป็น Windows เจ็ด นะครับ หรือ Windows เจ็ด นะครับ สี่บิตขึ้นไป เอาละเมื่อทำการกดคลิกปุ๊บก็กดติดตั้งนะครับ ซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ยนะครับ เนื่องจากว่าผมเคยติดตั้งไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นยังไง มันจะเป็นคำลักษณะคำว่า repair นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคนไหนที่ยังไม่เคยติดตั้งเลยนะครับ พอกดเข้าไปปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวมันจะมีให้คุณเลือกว่าจะติดตั้งที่ path ไหน โดย default นะครับ มันจะเป็นโฟลเดอร์ drive C นะครับ จะเป็น path อยู่ drive C แล้วก็ slash go ผมแนะนำว่าอย่าไปเปลี่ยน path path นั้นนะครับ ก็ให้เป็น path default มัน กด next ไปเรื่อย ใช้เวลาติดตั้งไม่น่าเกิน ห้านาทีครับ ติดตั้งเสร็จ เมื่อติดตั้งเสร็จนะครับ ก็ทำหลักการคล้ายๆกันครับ ก็คือ เปิด command line ขึ้นมาครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ไปที่ตรงไอคอน Windows นะครับ พิมพ์คำว่า cmd ครับ enter แล้วก็พิมพ์คำว่า go เว้นวรรค version นะครับ ถ้านะครับพิมพ์และมันรู้จักนะครับ ก็แปลว่าโอเค ก็อันนี้ก็ผมเพิ่งลงไปนะครับ เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่จุดหก นะครับ เป็นตัวล่าสุดเลย หลังนั้นนะครับ ถ้าเกิดคนไหนพิมพ์ go เข้าไปแล้วไม่รู้จักนะครับ อย่างแรกก่อนให้มั่นใจก่อนนะครับ หรือ make sure ว่าเราปิด command line แล้วนะครับ เพราะบางทีเราเปิด command line ค้างตัวเก่าไว้แล้วเราเพิ่งทำการลงเข้าไปเนี่ย มันจะมองไม่เห็นนะครับ ในกรณีเครื่อง Windows เก่าๆบางทีเราต้องมีการ set path manual เองนะครับ ก็คือ set path มันเอง ตรงนี้มันจะมีบอกว่าให้เราทำการ set path นะครับ ก็คือ go bin ด้วยนะครับเบื้องต้นก็อย่างที่บอกครับ ถ้าเกิดเราลงไว้ที่ path default เนี่ยนะครับ มันก็อยู่ที่ drive C แล้วก็ go นะครับ โดยปกติเนี่ย <coughs> นะครับ มันจะทำการเขาเรียกว่า config ตัว path environment ให้เราอัตโนมัติเลย แต่บางทีถ้าเกิดเป็นเครื่ององค์กรนะครับ มันอาจจะติดเรื่อง security มันก็จะไม่เซตให้เรา เราต้องมานั่งเซตเองนะครับ วิธีการนะครับก็ <coughs> มาที่ไอคอนนะครับ Windows พิมพ์คำว่า env ครับ เราควรจะเจอคำว่า edit system environment variable กดเข้าไปครับ จากนั้นให้กดเมนูที่ชื่อว่า environment variable ครับ เอาละถ้าคุณไม่เจอคำว่า go path นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ใน path คุณไม่เจอแบบนี้นะครับ ก็แปลว่ามันไม่เซตให้คุณ คุณสามารถเลือกที่ทำการ set manual เองได้นะครับ โดยการคลิกมาที่ตรง path ครับ แล้วก็กด new ครับ โทษทีครับ ผิดอันครับ คลิกมาที่ path นะครับ แล้วก็กด edit ครับ จากนั้นให้กดคำว่า new ครับ จากนั้นนะครับ ตรงนี้มันจะให้คุณใส่ path ใช่ไหมครับ คุณก็สามารถกด browse ครับ แล้วคุณก็เลือกโฟลเดอร์ที่คุณติดตั้งเจ้าตัว Go นะครับเข้าไป ซึ่งในเคสนี้รู้สึกว่าก็ผมจะอยู่ที่ ไดรฟ์ C กดเข้าไป แล้วก็มองหาโฟลเดอร์ Go ในโฟลเดอร์ Go จะมีโฟลเดอร์ชื่อ bin นะครับ กดเข้าไปใน bin กดโอเคครับ ก็คือกดอย่างเงี้ยแหละ แล้วกดโอเค กดโอเค กระบวนการนี้นะครับ จะทำเฉพาะกับคนที่ติดตั้งแบบแรกและไม่ work นะครับ พูดง่ายๆคือพิมพ์คำว่า go แล้วก็เวอร์ชันแล้วมันไม่รู้จัก ก็ค่อยทำกระบวนการนี้ แต่ถ้าเกิดมันรู้จักก็แปลว่ามันทำกระบวนการอัตโนมัติ หรือ automatic ให้เราเรียบร้อยแล้ว เราไม่จำเป็นต้องไปทำมันนะครับ ก็ทำเฉพาะในกรณีที่คนเจอปัญหานะครับ เช่นเครื่ององค์กรมันจะติดเรื่องของ security เอาล่ะนะครับ ผมก็จะลองอีกครั้งนะครับ cmd นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า go version โอเคครับ ในคลิปนี้คงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวในคลิปหน้าจะพาสอนติดตั้งเครื่องมือในการเขียนโปรแกรมของภาษา Go ก็คือ วี เอส Code นะครับ สวัสดีครับ